ครับ แล้วก็มาดูหุ้นกลุ่มรับเหมากันบ้างครับพี่มนต์เมื่อวานที่ที่ลงมาเยอะนะครับ
อืม
ก็แดงทั้งแผงจริงๆนะครับผมอย่างตัว
ครับ
ck ลงไป แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ stec ลงไป แปดเปอร์เซ็นต์ อ่า itd ลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
seafco อันนี้เอาตัวที่เป็นเสาเข็มมาให้ด้วยนะครับ
ครับ
seafco ลงไป สองเปอร์เซ็นต์ pylon ลงนิดนึงนะครับ
อืม
เกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่กลุ่มเสาเข็มที่มันลงน้อยกว่านี่สมมุติถ้าเกิดกังวลเรื่องของค่าแรง กลุ่มนี้เนี่ยประเด็นเรื่องค่าแรงมันจะน้อยกว่าใช่ไหมครับพี่มนต์
ใช่ครับ จริงๆมันเป็นมันเอ่อกลุ่มนี้เขาจะเรียกว่าเป็น first hand ก็คือเป็นคนที่จะได้ประโยชน์จากโครงการก่อนเป็นเป็นคนแรก แล้วก็ต้องใช้แรงงานพอสมควร แต่ว่าบริษัททั้งสองงานทั้ง seafco ทั้ง pylon ที่เราติดตามมาเนี่ยก็บอกว่าเรื่องของแรงงานนี่จริงๆไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญ เพราะเรื่องของการรับโปรเจกต์อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะบวกพวกนี้เข้าไปอยู่แล้ว แต่ตอนนี้น่าจะเป็นประเด็นเรื่องของที่ว่างบประมาณรัฐยังไม่ผ่านยังยังไม่ยังไม่ออกมางั้นโครงการใหม่ๆมันยังไม่เกิด ตอนนี้ก็เหมือนกับกิน backlog ไปเรื่อยๆอยู่นะครับแล้วก็ต้องรอว่าถ้าสมมติกลางปีหน้าซึ่งนโยบายของรัฐตัวงบประมาณเนี่ยผ่านนโยบายพวกก่อสร้างมันกลับเข้ามาได้เนี่ยก็จะเป็นครึ่งปีหลังปีหน้าเลย ก็อาจจะมองในเรื่องของ sentiment ภาพรวมมันดูค่อนข้างจะยังนิ่งๆช่วงนี้มากกว่านะครับ
ครับ เอ่อ ก็จริงๆภาพนี้เอามาให้ดูเนี่ย คือตอนแรกครับมันมีข่าวตัว stec ตัวเดียวนะครับเรื่องเกี่ยวกับเปลี่ยนเป็นบริษัทโฮลดิ้งนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นข่าวตัวเดียวแล้วลงตัวเดียวเนี่ย
อ่าครับ อืม
มัน มันก็ ตอนแรกคิดว่ามันน่าจะลงตัวเดียวพี่มนต์แต่ทีเนี้ยคือมันจุดประกายดึง
อืมใช่
ดึงทั้งกลุ่มลงเลยนะครับ ck จริงๆก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรนะ ไม่ได้มีข่าว
ครับ
อะไรก็เลยลงด้วย ก็เลยอยากจะเอาภาพมาให้ดูว่า เอ่อ มันลงเป็น sentiment ของ sector เลยนะครับผมแบบนี้
อืม แล้วก็ถ้าพูดถึงแล้วจริงๆต้องยอมรับว่าคุยกับพี่เล็กแล้วเนี่ยก็คือ ck เนี่ยเรียกว่าไม่ได้เกี่ยวอย่างที่ไบร์ทบอกก็การที่ลงมาเมื่อวานก็อาจจะเป็นจังหวะที่เราจะสะสมหุ้นตัวนี้ได้เพราะว่า ck เป็นเป็น top pick ในกลุ่มของรับเหมาของเราอยู่แล้วเพราะว่าภาพของ backlog ก็ดีนะครับแล้วก็โครงการต่างๆที่เขามีในมือเนี่ยมันค่อนข้างเยอะบวกกับที่เขาถือใน BEM ถือใน ไทยแท็บวอเตอร์พวกนี้เนี่ยมันได้ dividend ต่อเนื่องอันนี้สะสมเก็บเป็นระยะยาวได้เลยนะครับแล้ว BEM เองก็ตอนนี้ก็ยอมรับว่ามันก็คือดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ
ครับ ทีนี้มาดูตัว stec แล้วกันนะครับผมก็เอ่อสรุปก็คือมีการเหมือนจะปรับโครงสร้างครับพี่มนต์ก็จะทำตัวเองเป็นบริษัทโฮลดิ้งนะครับ
อืม ใช่
เหตุผลก็เพื่อที่ว่าเอ่อสมมุติถ้าไปลงทุนธุรกิจอะไรต่างๆ ก็จะเคลื่อนไหวได้ง่ายมากขึ้นนะครับ
อืม
และนักลงทุนก็จะได้เอ่อเหมือนได้ diversify ธุรกิจไปด้วย สมมุติถ้าเขาไป
ใช่
ลงทุนธุรกิจอื่นๆนะครับ
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็อันนี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดเป็นผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็คือเดี๋ยวเขาจะมีการ swap หุ้นนะครับผมอัตราส่วนเนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ที่พี่เล็กบอกก็คือเหมือน
อืม
โครงสร้างอะไรมันไม่ได้เปลี่ยนไปมากนะครับ
อืม
ถ้าให้ยกตัวอย่างเนี่ยสมมุติถ้าใครเคยถือคอตโต้อาจจะเข้าใจ เข้าใจ story นี้มากกว่า
อืม
ก็คือเขาก็จะมี story เรื่อง swap หุ้นนั่นแหละ แต่ว่าคอตโต้เนี่ยมันจะต่างกันตรงที่ว่าอ่ามันจะมีรายธุรกิจที่มากขึ้นอัตรา
อืม
swap เนี่ยมันก็จะ มันก็จะไม่เหมือนหนึ่งต่อหนึ่งแล้ว
ไม่เท่าเดิมใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมานั่งวิเคราะห์ใช่ไหมฮะ แต่กรณีนี้เนี่ยมันหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยมันมันไม่มีอะไรให้วิเคราะห์มากมาย แล้วโครงสร้างมันเหมือนเดิมนะพี่มด
เหมือน ใช่ จริงๆ คือมันเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้มันเหมือนเปลี่ยนชื่อบริษัทเอางี้ดีกว่า
ครับ
แล้วก็ด้วยความที่พอทำโครงสร้างใหม่เนี่ย จริงๆมันมันในเชิงของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยมันขยายกว้างขึ้นด้วย จากที่เราถือ STECON ตัวเดียวเนี่ยมันก็จะเป็นธุรกิจรับเหมาเป็นหลัก แต่พอเป็น STECON Group ซึ่งเป็น Holding เนี่ย Holding เขาจะไปลงธุรกิจอื่นๆ ที่ที่เห็นเห็นตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของสัมปทานรถไฟฟ้าสัมปทานทางด่วนอะไรเงี้ย แล้วก็รวมถึงเขาจะทำ Data Center ด้วยเป็นแบบอาจจะมีตึกให้เช่าหรืออะไรประมาณนี้ ซึ่งพวกนี้มันจะเป็น recurring income ที่เข้ามาต่อเนื่องมากกว่า รับเหมามันเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ไปก็แน่นอนอย่างช่วงนี้งบรัฐบาลไม่ออกเนี่ยโครงการใหม่ไม่เกิด อันนี้มันก็จะไม่ได้รับอะไรใหม่ๆ แต่ว่าถ้าเป็นมี recurring ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับกลุ่มมากกว่า ผู้ถือหุ้นเองพอไปอยู่ที่ที่บริษัทใหม่เนี่ยก็ได้ benefit พวกนี้ด้วยเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็น <coughs> จุดหนึ่งซึ่งบริษัทพูดเมื่อวานว่าจะ delist STECON
อืม
ก็คนก็แหละจะตกใจว่าโอ้ย delist มันเหมือนกับบริษัทมันไม่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันเป็นการปรับโครงสร้างนะครับ แล้วก็คำว่า delist เนี่ยก็คือ delist ตัวเดิม STECON แล้วก็เอาตัว holding STECON Group เนี่ยเข้าไปในตลาดแทน แล้วจะเป็นวันเดียวกันเลย ซึ่งถ้าใครถือหุ้นอยู่แล้วก็ swap หุ้นเนี่ยก็คือเหมือนกับคุณก็เปลี่ยนจากหุ้น STEC เป็น STECON Group แค่นั้นเอง
ครับ ใช่ ซึ่งไปดูไส้ในเนี่ยเขามีถือกราฟประมาณสอง สองจุดสอง ล้านหุ้นเนี่ยก็ก็ย้ายกลับเข้าไปเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆก็เหมือนไม่ได้มีอะไรเปลี่ยน
ใช่
นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็อยากจะบอกเพิ่มเติมนิดนึงก็คือว่าถ้าเกิดในเชิงของผลกำไรขาดทุนเนี่ยมันจะมีผลไหมนะครับพอเปลี่ยนชื่อบริษัทจริงๆก็ไม่มีผลถ้าเกิดทุกคน
อืม
swap
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเกิด swap ไม่ไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็อาจจะมีผลบ้างนะครับเพราะว่ามันจะรับรู้กำไรจากตัว STEC ได้ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดคนเนี่ย
อืม
swap ไม่ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมดนะครับไอ้ตัวดีลเนี่ยก็จะยกเลิกไป แต่คิดว่ายังไงคนก็น่าจะต้อง
อืม
swap นะครับผมเพราะว่าเอ่อจะเรียนก่อนเลยว่าถ้าเกิดสมมติไม่ swap นะฮะ ในส่วนของสิทธิ์การปันผลเนี่ยก็จะไม่ได้นะครับแล้วพอเป็นหุ้นนอกตลาดเนี่ยหนึ่งก็คือสภาพคล่องก็ไม่มีนะครับ
อืม ใช่
สองก็คือเวลาสมมุติถ้าท่านขายเนี่ยแล้วมีกำไรเนี่ยกำไรก็จะเสียภาษีไม่เหมือนกับหุ้นที่ list ในตลาดนะฮะกำไร
อืม
capital gain เนี่ยไม่ต้องเสียภาษีนะครับ
อืม ครับผมงั้นก็ถ้าคำแนะนำของเราเนี่ยจริงๆก็แนะนำให้ถือไว้แล้วก็จริงๆ swap เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์มากกว่านะครับเป้าหมายราคาก็เหมือนเดิม สิบจุดห้า ซึ่งเชื่อว่าการเปลี่ยนสถานะมาเป็น holding target price ก็ไม่น่าจะเปลี่ยนเพราะธุรกิจใหม่ๆเนี่ยก็ยังอยู่แค่จุดเริ่มต้น ซึ่งยังไม่ได้มีผลในเรื่องของกำไรให้กับบริษัทมากนัก แต่จะเป็นในอนาคตมากกว่า ก็มีโอกาสที่จะปรับขึ้นได้ แต่ตอนนี้ก็ยังยืนราคาเหมาะสมอยู่ที่ สิบจุดห้า บาทเหมือนเดิมนะครับ
ครับพี่มนต์อย่างนี้ถ้านักลงทุนหายตกใจแล้วเนี่ยวันนี้ก็ไม่น่าลงต่อไหมครับ
ก็น่าจะอย่างนั้น เพราะว่าเชื่อว่าเมื่อวานลงมาเนี่ยคือบริษัทเขาก็มีการอธิบายอะไรต่างๆ แล้วก็วันนี้น่าจะเชื่อว่าในตลาดเองก็คงคุยเรื่องนี้กันไปแล้ว แล้วก็อธิบายให้นักลงทุนเข้าใจได้มากขึ้นแล้ว
อืม
ก็ความตกใจนะควรจะควรจะหมดลงนะ
ครับหรืออย่างน้อยคนที่สมมุติว่าไม่อยากจะมานั่ง swap หุ้นเขาก็น่าจะขายเสร็จไปแล้ววันนี้ก็ก็น่าจะไม่มีแรงขายอะไรแล้วนะครับแต่ว่ามันดึงตัวดีๆอย่าง
อ่า ครับ
ck ลงมาก็อาจจะเป็นโอกาสใช่ไหมครับพี่หมอ
ใช่เป็นโอกาสที่จะเข้าไปสะสม ck แทนนะครับ